บ้าน 'โฉมฉาย ฉัตรวิไล' ความทรงจำถดถอยเก็บตัวไม่รับงาน ย้อนชีวิตของนักแสดงอาวุโสฝีมือคุณภาพอย่างโฉมฉาย ฉัตรวิไล หรือแอ๊ดโฉมฉาย วัย 71 ปีที่กว่าจะมีชื่อเสียงแบบวันนี้ ต้องสู้และผ่านอะไรมาบ้าง โดยโฉมฉายมีชื่อจริงว่า วันชุลี ฉัตรวิไล ชื่อเล่นว่าแอ๊ด เกิดวันที่ 31 ตุลาคม 2493 เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรก เมื่ออายุเพียง 6 ขวบเท่านั้น เป็นนักร้องที่อยู่คณะดนตรีของจำรัสวิภาตะวัน จนกระทั่งในปี 2508 โฉมฉาย ฉัตรวิไลชนะการประกวดร้องเพลงในรายการของรัก รักพงษ์จึงเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาใช้ชื่อในการแสดงว่าอัญชุลี ฉัตรวิไล และต่อมาได้แสดงละครเวทีละครโทรทัศน์ทางช่อง 4 บางขุนพรหมและละครวิทยุ ต่อมาก็ได้แสดงภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง จนถึงปัจจุบันที่สร้างความฮือฮาและน่าตกใจเป็นอย่างมากกับแฟนๆ นักแสดงอาวุโสฝีมือคุณภาพอย่างโฉมฉาย ฉัตรวิไล ก็เป็นเรื่องที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า เคยคิดอยากจะลาออกจากวงการบันเทิงหลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อช่วงเดือนปลายปี 2559 ก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เรื่องสุขภาพร่างกายถ้าถามว่าอ่อนแอถึงขนาดทำอะไรไม่ได้ไหม มันไม่ใช่เพียงแต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนการที่ได้เล่นละครทำงานอยู่ในวงการนี้มีความสุขมาก มีความกระตือรือร้นในการทำงานทั้งที่น่าจะเป็นตั้งแต่อายุ 50 ปี ความรู้สึกมันหมดเรี่ยวแรงที่จะเล่นละคร แต่ถ้าให้เราไปออกรายการหรือทำอะไรง่ายๆ เรายังทำได้อาจเป็นความรู้สึกของการอิ่มตัวด้วย เมื่อก่อนนี้เวลาที่ไปอ่านบทละครอ่านแป๊บเดียวจำได้หมดเลย ทุกอย่างอยู่ในหัว แต่เดี๋ยวนี้จะต้องมีการถ่ายละครในตอนเช้าของอีกวัน ขอโทษนะ จะต้องนอนท่องบททั้งคืน ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนเสียความมั่นใจตลอดเวลาที่อยู่ในวงการ รู้สึกว่าถ้าไปถ่ายละครแล้วถูกสั่งให้เทคอยู่ตลอดเวลาไม่เคยเป็นเลย ทุกอย่างจะต้องเป๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องมานั่งท่องจำตัวบทกลัวว่าต้องเล่นแล้วเทคบ่อยๆ ในกองเป็นการถ่วงเวลาของคนอื่น ซึ่งกังวลเพราะตอนนี้อาศัยกินวิตามินอาการไม่ได้ถึงขั้นอัลไซเมอร์ ความขยันต่างหากที่มันหายไป มันจำได้แค่พอต้องท่องรู้สึกมันกังวล แม่เป็นคนที่เป็นห่วงสุขภาพ เรื่องการแสดงของแม่มากนอกจากเรื่องความจำ สุขภาพก็แข็งแรงปกติ ก็โอนะ ยังขับรถไปกองละครเอง บุตรก็เข้าใจ เพราะเขารู้ว่าถ้าอันไหนแม่ทำได้ก็จะแม่จะเอ่ยปากไม่ฝืนบุตรจะรู้เอง